และในคู่ต่อไปนี้ฮะจะเป็นมวยไทย ห้า ยกนะครับผม จะอยู่ในพิกัดน้ำหนัก หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ปอนด์นะครับ แต่ว่าที่พิเศษกว่านั้นในคู่นี้นะฮะจะมีรางวัลพิเศษนะฮะจากทางปูนจิงโจ้ครับ สนับสนุนรางวัลแผลแตกครับจำนวน หนึ่งหมื่น บาทครับ จะมอบให้คนแตกและคนทำแตกครับ รับไปเลยคนละ ห้าพัน บาทครับ ต้องขอขอบคุณปูนจิงโจ้ ทู in วัน ครับ เก่งทั้งก่อ เก่งทั้งกาวโคตรคุ้มด้วยนะครับผม Ladies and gentlemen, bout number six this evening will be a five-round Muay Thai fight between two fighters from Thailand. So let's meet our first from the blue corner. He is thirty years of age, has one hundred sixty-five centimeters tall, with a fight record of one hundred twenty fights, ninety-five wins, and three draws from Kalasin, Thailand. Please give it up for Kengkla Jitmuangnon. และนี่คือนักชกมุมน้ำเงินเก่งกล้าจิตรเมืองนนท์ ส่วนนักชกจากมุมแดงครับอายุ สามสิบหก ปีจากฉะเชิงเทราประเทศไทย สูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนติเมตรชกมาแล้ว เก้าสิบหก ไฟต์ชนะ ห้าสิบห้า และเสมอสองถ้าพร้อมแล้วขอเชิญทุกท่านพบกับพลกฤตลูกสวนออโต้ อาร์ วัน from Thailand. And from the red corner, พลกฤตลูกสวนออโต้ อาร์ วัน และกรรมการผู้ชี้ขาดของคู่นี้ได้แก่คุณบุญเลิศแก้วพิทักษ์
และมาถึงมวยคู่เอกในวันนี้นะครับพิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ปอนด์จำนวน ห้ายกนะครับ พลกฤตลูกสวนออโต้อาวันนะครับจะพบกับเก่งกล้าจิตเมืองนนท์
อ่ะไปดูข้อมูลประวัติของทั้งคู่นะครับ พลกิจ ลูกสวนออโต้อาวันครับหรือว่าพลกิจ กกัปปนาตครับ นักชกจอมเก่าจากจังหวัดฉะเชิงเทราครับแต่ว่ามาซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยลูกสวนนะครับ ของบังมัดลูกสวนครับ อายุสามสิบหกปีครับหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตร เก้าสิบหก ครั้งชนะ ห้าสิบห้า แพ้ สามสิบสอง เสมอ เก้า ครับ เขาเคยแพ้คู่ชกวันนี้มาครับที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์ครับวันนี้ได้สิทธิ์ล้างตาอีกครั้งหนึ่งครับกับคนนี้คู่ปรับเก่าอย่างเก่งกล้าจิตเมืองนนท์ครับ พื้นเพนีอยู่ชุมพรนะครับแต่ตอนนี้นี่ย้าย สำเนาทะเบียนบ้านมาอยู่ที่จังหวัดกาฬสินธุ์ครับแต่ซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยจิตเมืองนนท์ครับ ที่จังหวัดนนทบุรี อายุ สามสิบ ปีครับหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตรหนึ่งร้อยยี่สิบ ครั้งครับชนะ เก้าสิบห้า แพ้ ยี่สิบสาม เสมอ สอง ครับ นี่คือข้อมูลของทางด้านเก่งกล้าครับ
และนี่ครับตัวช่วยที่ดีนะครับของทั้งนักมวยและก็ผู้บรรยายครับ
ครับผม
ของดีนะครับทำให้เรามีเสียงมีแรงมีพลังครับซุปเปอร์กาแฟ three in one ครับ ผลิตจากเมล็ดกาแฟคุณภาพดีให้รสชาติเข้มข้นของกาแฟแท้นะครับง่ายสะดวกพร้อมชงนะครับเติมน้ำร้อนแล้วก็ชงได้เลยนะครับสามรสครับเอสเปรสโซ่ original แล้วก็สูตรน้ำตาลน้อยนะครับชงจิบกาแฟไปด้วยดูมวยไปด้วยนะครับโอ้โหฝนพรำๆนี่ฟินจริงๆครับคุณหนุ่ยครับ
ครับผมนี่มาวางไว้ข้างเวทีมวยเลยนะ
อ่าต้องมาจิบกันหน่อยครับต้องมาจิบ
<laughs> ได้ รสได้ชาติจริงๆครับ
ครับคู่นี้นะครับก็ถือว่าเป็นการต่อยอดนะครับเพื่อที่จะไปชิงแชมป์ของสนามมวยเวทีลุมพินีครับ ตอนนี้ก็เริ่มมีการจัดชิงแชมป์กันไปแล้วนะครับแล้วก็ในอนาคตนะครับก็ จะมีนี่แหละครับนักชกเหล่านี้แหละครับ มาชกห้ายกแล้วก็คัดเอานักมวยที่ดีที่สุดนะครับเพื่อไปชิงแชมป์ของสนามมวยเวทีลุมพินีครับ
ครับ ที่ผ่านมาก็จัดชิงหลายรุ่นแล้วเหมือนกันนะครับ
ครับ
สำหรับแชมป์ของเวทีมวยลุมพินี ซึ่งเป็นความใฝ่ฝันของนักมวยทุกคนแหละครับ อยากจะเป็นแชมป์ลุมพินีอยากจะเป็นยอดมวยครับอ่ะเดี๋ยวลุ้นกันว่า คู่ไหนจะได้ชิงแชมป์อีกครับหลังจากนี้ นี่ครับ โอ้โห ส่วนสูงไม่ต่างกันครับ แต่ว่าอายุนี่ต่างกัน หกปีครับพลกิจสามสิบหก เก่งกล้าสามสิบครับโอ้แต่ว่าเรื่องกระดูกประสบการณ์ความเก๋านี่เรียกว่าระดับอาจารย์มวยทั้งคู่ครับสำหรับคู่นี้ ชกมานานครับ เรื่องของ ฝีไม้ลายมือนี่ไม่ต้องพูดถึงครับ เอาเป็นว่ามาวัดกันเรื่องของสภาพร่างกายดีกว่านะครับเพราะว่าช่วงหลังๆนี่ทั้งคู่เนี่ยก็มีมีอยู่ช่วงหนึ่งที่หยุดไปนะครับเหมือนจะเลิกมวยมวยไปแล้วด้วยนะครับแต่ว่าก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ทำผลงานได้ดีด้วย นะครับ นี่ฮะมุมแดงมีฟาอิดลูกสวนครับก็เป็นผู้จัดการค่ายมวยลูกสวนมาถอดมงคลให้กับพลกิจนะครับส่วนน้ำเงินก็มีทีมงานค่ายมวยจิตเมืองนนท์ครับถอดมงคลให้กับเก่งกล้า กรรมการบุญเลิศแก้วพิทักษ์ครับผู้ชี้ขาดบนเวทีครับ เอาละครับคู่นี้ห้ายกนะครับวัดฝีมือกันหน่อยครับ
จะย้ำแค้นหรือว่าล้างแค้นได้นะครับติดตามชมกันได้เลยครับต่อจากนี้ไปครับกับ LWC Super Champ ครับช่องแปดกดเลขยี่สิบเจ็ด King of Fighting Sport ครับ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีทุกวันเสาร์ครับเรามีนัดกัน ปลีเข้าหาเลยครับพลกฤษครับ
อย่างที่ แจ้งไปเลยครับเคยชกกันมาหนึ่งครั้งนะฮะล่าสุดเลยครับ ที่เวทีมวยอตกสามนนทบุรีครับเป็นฝั่งมุมน้ำเงินครับเก่งกล้าที่เอาชนะมานะครับ แล้วก็เป็นการชนะที่เรียกว่าเชือดเฉือนกันจนถึง ช่วงท้ายเลยครับ เป็นเกมที่สนุกมากก็เลยต้องเอามา ล้างตากันอีกครั้งหนึ่งครับ
ก็เพราะวันนั้นแหละครับทำให้มีวันนี้เลยครับเกิดความ ข้องใจกันเลยครับทางด้านของพลกฤษก็บอกว่าแหมผมไม่น่าจะแพ้ครับ เก่งกล้าก็บอกแหมผมชนะนะถูกแล้วครับเพราะฉะนั้นมันต้องมีวันนี้ครับวันที่มาล้างตากัน
อืม
แล้วก็อย่างว่าครับเป็นนักมวยที่เก่าประสบการณ์ทั้งคู่ครับ วันนี้ถ้าใครหลงเหลี่ยมนิดเดียวนี่แหมมีสิทธิ์เลยครับ มีสิทธิ์นี้กลับไปนอนเลียแผลใจที่บ้านแล้วครับ
ครับ
แข่งสายไปครับพลกฤษ แหมออกนี่แน่นจริงๆครับ
ทันกันอยู่แล้วครับสำหรับเรื่องของอาวุธมวย ประเภทเชิงสูงหลักเหลี่ยมฝีมือ ไอ คิว หนึ่งร้อยแปดทั้งคู่ครับ นี่ครับ อาวุธทันกันก็วัดกันตรงร่างกายนี่แหละครับ พลกิจเองก็มีช่วงหนึ่งที่เลิกมวยแล้วไปเป็นครูมวยที่ต่างประเทศนะครับแต่ก็ ด้วยความที่เป็นมวยที่รักษาสภาพร่างกายได้อย่างยอดเยี่ยมครับเป็นนักชกตัวอย่างนะครับในเรื่องของระเบียบวินัยทำให้กลับมาชกได้อีกครั้งแบบสบายเลยครับเจอกับนักชกรุ่นน้อง อายุ ยี่สิบ ต้นๆเนี่ยก็ต่อยมาแล้วนะครับทั้งที่เขาอายุ สามสิบหก แล้ว
ครับ
นะครับสำหรับพลกิจ
ก็ถือว่ายังประมาทไม่ได้เลยครับสำหรับพลกฤษครับ ความเก่าประสบการณ์นี้ถือว่าเป็นอาวุธเด็ดอาวุธลับของเขาเลย เดินปรีเข้าไปหาทางด้านของเก่งกล้าครับ
ครับ เก่งกล้าเองก็ในอดีตก็เคยเป็นแชมป์เวทีลุมพินีมาก่อนเหมือนกันนะ
ครับ
อืมสมัยช่วงช่วงฮอตฮอต สมัยเป็นวัยรุ่นนะฮะ แต่กลับมาภาคนี้ในวัยสามสิบปีเขาก็มั่นใจในร่างกายของเขาเหมือนกันครับว่าแหมก็ยังยังพอไหวนะนะครับในวัยสามสิบปี
ก็จะขอกลับมาล่าแชมป์ลุมพินีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเก่งกล้าครับ
ดูครับ ครับ
เดินเบียดเข้าไปนะครับพลกฤษครับ เก่งกล้าก็ไม่ได้โตตกใจอะไรครับรอนะครับแข้งขวาสาดออกมา รอสวนแบบเนื้อๆเน้นๆเลยครับ ก็ยังดูชั้นดูเชิงกันนะครับ ปล้ำรัดในครับ ประลองกำลังแขนกันหน่อย ฮุกซ้ายไม่โดนครับผ่านยกแรกครับ กับนี่เลยครับซุปเปอร์กาแฟ three in one ครับกาแฟรสดีที่คอกาแฟต้องลองนะครับ มีทั้งหมดสามรสนะครับเอสเปรสโซ่ original แล้วก็สูตรน้ำตาลน้อยนะครับผลิตจากเมล็ดกาแฟคุณภาพชั้นดีนะครับให้รสชาติเข้มข้นของกาแฟแท้นะครับง่ายสะดวกพร้อมชงเพียงแค่เติมน้ำร้อนก็พร้อมจะชงกินได้เลยครับ ไปดูไฮไลท์ครับยกแรกครับยังถือว่าจดจ้องลองเชิงกันเลยครับคู่นี้
ครับผม เก่งกล้านี่เคยเป็นอดีตแชมป์รุ่นหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์นะครับของเวทีมวยลุมพินีนะครับเมื่อหลายปีก่อนนะครับ ก็ถือว่าเป็น คู่มวยที่ออกอาวุธสวยงามนะครับ เราจะเห็นอาวุธที่หลากหลายในมวยคู่นี้นะครับอาจจะไม่ใช่คู่ที่ดุเดือดเลือดสาดนะครับแต่ว่าเป็นเกมที่ชิงไหวชิงพริบมันก็จะมันไปอีกแบบหนึ่งนะครับสำหรับคู่นี้ครับ
ก็ดูเป็นสไตล์คลาสสิกนะครับดูจากการออกอาวุธนะครับดูความสวยงามของอาวุธดูหลักดูเหลี่ยมดูการแก้ทางมวยครับ
อ่า ใช่ครับ ใช่ครับนะน้องๆรุ่นหลังๆก็ดู
เป็นวิทยาทาน
ใช่ครับดูพี่เขาเป็นตัวอย่างนะครับจริงๆจะเรียกว่าอาจารย์มวยก็ได้สำหรับคู่นี้
<laughs> ครับ ครับ
นะครับเพราะว่าเชิงสูงมากๆประสบการณ์สูงมากๆนะครับ อ่ะยกที่สองครับ มาวัดฝีมือกันต่อครับว่าใครจะคมกว่า ดูครับไม่ ไม่มีใครถอยเลยนะครับยืนใกล้ๆกันครับนี่ครับมวยมวยเก๋าต่อยกันอย่างนี้ครับดึงหลบแล้วหวดครับ
โอ้โห
แข้งของพลกิจ
มองตาก็รู้ใจกันเลยครับรู้ว่าจะออกอะไรเลยครับอยู่ที่หลักอยู่ที่เหลี่ยมอยู่ที่ไหวพริบอยู่ที่ประสบการณ์เลยครับ ขยับเข้าไปครับวางแข้งขวาสวยครับเก่งกล้า ทางด้านของพลกิจก็เริ่มจะไม่ถอยนะครับเริ่มจะปักหลักยืนแล้วครับ สาดแข้งขวาไป
โอ้ครับยืนนิ่งมากๆนะครับ ดูการออกอาวุธนี่คือไม่มีตกใจฮะระดับนี้แล้วไม่มีตกใจอยู่แล้วครับ นี่ฮะ ยืนนิ่งๆแล้วก็รอบังรอโต้ครับนี่ครับ เตะมาก็ติดบังครับ อ่ะใครจะแม่นกว่าครับการออกแข้งของคู่นี้สลับไต่ซ้ายครับอาขวาคืนโอ้โหดูครับทันกันเหลือเกินครับ โอ้โห นี่ครับไม่ผิดหวังครับคู่นี้ครับ
เอาละครับเข้าไปใกล้ครับพลกิจยังไม่ได้ครับ แหมก็ประสบการณ์เยอะเลยครับรู้ว่าทำอะไรผิดก็ขอโทษเพื่อนครับ วางแข้งซ้ายสวยครับแม่แต่ว่ายังติดบังอยู่นะครับ แม่เก่งกล้านี่รอออกแบบเนื้อๆแล้วครับจังหวะที่พลกิจเข้ามาแล้วก็พลาดครับ
อืม นี่แค่ยกสองนะครับแม่อาวุธที่ออกนี่ก็ ถือว่าออกได้รวดเร็วออกอาวุธทันกันตลอดครับ มาวงในครับเดี๋ยวดูเหลี่ยมเดี๋ยวดูเหลี่ยมลูกเก่งของพลกิจนี่คือลูกหักพวงมาลัยนะครับกระตุกกระชากนิดเดียวนี่เป็นอะไรที่แม่สวยงามครับ ยังไม่ยังไม่ปล่อยของครับ อ่ะ แม่ถีบจังหวะนี้ยังไม่โต้ครับเก่งกล้าครับอ่าแล้วครับมาครับคนละแข้งอ่ะต่อยหมัดอีกแข้งหนึ่งครับเกี่ยวเกี่ยวเกี่ยวเอาลงจนได้ครับ โอ้โหดูครับมันเพลินดีฮะคู่นี้
ดูจากการหลักดูจากหลักเหลี่ยมนะครับดูจากการออกอาวุธดูไหวพริบดูปฏิภาณครับ มวยประสบการณ์เยอะๆต่อยกันยังไงครับอาจจะไม่ได้มีความหนักหน่วงรุนแรงแบบมวยสมัยใหม่นะครับ แต่ว่าดูลูกสวยงามครับการออกอาวุธ ต่อยไปคิดไปเลยครับทั้งคู่ แก้ปัญหาแก้เกมกันเฉพาะหน้าครับ ซ้อมมาแข็งแกร่งอยู่แล้วครับเรื่องของเบสิกเรื่องของพละกำลังครับ อยู่ที่บนเวทีครับจะแก้เกมกันยังไงครับ
อืม โอ้โหถือว่าออกอาวุธกันเร็วเลยนะครับ ยกหนึ่งยกสองนี่แลกอาวุธกันแล้วครับคู่นี้ครับ อ่าเป็นตัวอย่างที่ดีให้น้องๆครับไม่ใช่ว่ามาเต้นไม่ใช่ว่ามาดูเชิงนะครับนี่ฮะ ต่อยให้เด็กมันดูครับโอ้โหขึ้นคอล็อกตีเลยครับเก่งกล้า อ่าพลกิจเองก็พยายามหาเหลี่ยมหาจังหวะโต้ตลอดครับ ช่วงปลายยกที่สอง อ่าซ้ายมาอัดกระทุ้งเข่าครับไล่แขน ดูครับ พยายามจะงัดศอกไม่ได้ครับ เสียบเข่าเสียบมาเสียบคืน เอาละครับหมดยกที่สองครับเดี๋ยวมาวัดฝีมือกันต่อ
กลับมาที่สนามมวยเวทีลุมพินีครับ สำหรับคู่เอกวันนี้ครับ แล้วก็เวลาฝนพรำๆครับนึกถึงนี่เลยครับซุปเปอร์กาแฟ three in one ครับแหมกาแฟร้อนๆครับจิบแบบสบายๆชมมวย LWC Super Champ นะครับ
ครับ
สามรสครับเอสเปรสโซ่ original แล้วก็น้ำตาลน้อยนะครับ
ครับ
ก็ผลิตจากเมล็ดกาแฟคุณภาพดีให้รสชาติเข้มข้นของกาแฟแท้ง่ายสะดวกพร้อมชงเลยครับเติมน้ำร้อนแล้วก็พร้อมหอมกรุ่นได้ทุกเวลาครับ
ครับจิบกาแฟไปด้วยดูมวยไปด้วยฟินสุดๆเลยครับพี่บอมครับ
เป็นสุดๆนะครับ ไปดูภาพช้ากันก่อนเลยครับ ยกที่แล้วหลุดครับเจอแข้งขวาของพลกิจ
นี่ครับก็โต้มาก็ โต้คืนครับทันกันเหลือเกินครับ นี่ครับพยายามจะ คือมีหลากหลายอาวุธอยู่แล้วครับคู่นี้ครับ หมัดเท้าเข่าศอกมีครบแน่นอนครับ ดูแล้วไม่เบื่อครับอ่ะลุยต่อยกที่สามเชื่อว่ายิ่งมากยก รูปเกมก็ยิ่งจะมันมากขึ้น
ถ้าเป็นอาหารก็เปรี้ยวหวานมันเค็มครบเครื่องเลยครับคู่นี้
ครับ
ชมกันต่อครับอะไรจะเกิดขึ้นเรายังไม่ทราบครับ ยกที่สาม พลกฤษครับทางด้านมุมแดงครับมุมน้ำเงินก็เก่งกล้าจิตเมืองนนท์ โอ้โหสาดซ้ายก่อนเลยครับ สายมาขวาก็คือเลยครับพลกฤษครับโอ้โหขวาไปทีๆครับเก่งกล้าเข้ามาร่วมครับพยายามจะตีแต่ว่าพลกิจไม่ยอมครับผลักออกไป อยู่ห่างๆแบบนี้ดีกว่าครับวัดกันไปเลยครับคนละแข้งอ่าแต่ว่าเข้ามารวบตีครับ
อืม
ตีไม่ชัดกรรมการก็แยกออกมา
ครับ ก็มีทั้งนอกมีทั้งในครับชิงจังหวะชิงไหวชิงพริบชิงเหลี่ยมกันครับ อ่าแข้งซ้ายของพลกิจอ่าวงในครับดูครับการไล่แขน การหาเหลี่ยม กดลงมาครับ เก่งกล้ากดลงมาตีครับโอ้โหกำลังแขนนี่ต้องต้องเหนียวมากๆครับต้องแข็งมากๆครับ ดูครับ คือเหลี่ยมดีทั้งคู่ครับการสอดแขนไล่แขนหาเหลี่ยมวงใน
คู่นี้นี่อยากจะเห็นเลือดครับคุณหนุ่ยครับ
ครับ
เพราะว่าถ้าแตกนี่ปูนจิงโจ้ครับสนับสนุนรางวัลแผลแตกครับทั้งคู่ครับไม่ว่าจะเป็นคนที่ทำให้แตกหรือว่าคนที่แตกครับมอบไปเลยคนละ ห้าพัน บาทนะครับต้องขอบคุณปูนจิงโจ้ ทูอินวัน ครับเก่งทั้งก่อเก่งทั้งกาวโคตรดีโคตรคุ้มครับ
อืมโอ้โหดูครับใส่กันยับเลยครับ ใส่กันยับเลยครับนี่มวยอายุสามสิบ สามสิบบวกต่อยกันนะครับ โอ้เด็กอายครับ โอ้เด็กสิบแปด สิบเก้านี่อายเลยครับ อ่าแล้วครับขยับเดินครับเก่งกล้า แฝดเทวดาครับคู่แฝดของเก่งกาจครับ นะดูวงในครับวันนี้ยังไม่เห็นลูกเก่งของพลกิจนะครับลูกกระชากเหลี่ยมครับ เพราะว่าเจอมวยที่เหลี่ยมดีเหมือนกันครับมันก็เลยดูเหมือนยากในการที่จะกระชากครับ อ่าทันกันจริงๆครับลุยกันต่อ ขยับครับขยับเข้าไปขยับอักแทงเข่า ขวามา แข้งมาเข่าคืนนะครับ
โอ้บิดกันไปบิดกันมาครับอ้าวโอ้โหโดนเหวี่ยงล้มลงไปครับเก่งกล้า
ครับ
รีบลุกขึ้นมาครับพยายามจะเอาคืนแต่ว่าเจอลูกถีบครับเสียจังหวะเจอแข้งขวาไปทีหนึ่ง
ครับ
รวบในครับกันไว้เลยครับไม่ยอมให้เก่งกล้าตี
อ่าเริ่มจะปล่อยมาแล้วครับลูกเหลี่ยม เหลี่ยมเข่าเทวดาของพลกิจ ขยับเขาเสียบเข่าครับโอ้โหแทงดื้อๆเลยซ้ายอีกทีหนึ่งซ้ายคืนสับศอกครับเก่งกล้าครับ อ่ากดมาครับ น้องกดพี่น้องกดพี่อ้าวตีได้ไหมตีได้ไหมเหน็บสองเข่าครับแม่อยู่เหลี่ยมเข่าในมันก็ตีไม่ค่อยชัดครับ ระยะเงื้อมันไม่ได้ครับ
นี่นะครับเขาถึงบอกครับว่าทำไมสามสิบยังแจ๋วก็ดูคู่นี้แหละครับโอ้โหออกอาวุธกันอย่างกับเด็กสิบแปด สิบเก้าครับอย่างที่คุณหนุ่ยบอกแล้วครับ
อืม
ตีกันไปตีกันมา เตะกันไปเตะกันมาครับ
โอ้พูดได้แบบไม่อายปากเลยครับว่าสามสิบยังแจ๋วจริงๆครับคำนี้ใช้ได้กับคู่นี้จริงๆครับอ่าคนหนึ่งสามสิบคนหนึ่งสามสิบหกครับอ่าตีครับตีตีตีเข้าไปครับโอ้โหตีเอาเสียงเชียร์ครับทางด้านเก่งกล้า ตีอาจจะไม่แรงนะครับแต่ว่าแม่ก็ถือว่าได้อาการครับ แข้งขวาอีกทีนึงอ้าวเกี่ยวเกี่ยวแล้วไงหวดคืน หมดยกที่สามครับโอ้โหมันหยดติ๋งครับพักก่อนครับเดี๋ยวกลับมา
กลับมาที่สนามมวยเวทีลุมพินีนะครับโอ้โหบรรยายคู่นี้นี่คอแหบคอแห้งจริงๆครับ ต่อยกันมันจริงๆครับทั้งคู่ครับทั้งพลกฤษและก็เก่งกล้าจิตเมืองนนท์ครับไปดูไฮไลท์กันเลยครับยกที่แล้ว ขยับหลอกนะครับแม่จะออกขวาแต่ไปออกซ้ายครับเก่งกล้า พอเตะได้ก็เข้ารวบนะครับเก่งกล้าครับแม่แต่ว่าพลกฤษก็ยังหาเหลี่ยมตีได้ครับนี่ครับแข้งขวาของพลกฤษมีศอกขวาของเก่งกล้า แลกกันไปแลกกันมาโต้กันไปโต้กันมาครับ นี่ครับวงในตีก็พยายามจะตีตลอดนะครับเก่งกล้าจิตเมืองนนท์
ครับ อ่าแล้วครับยกต่อไปยกที่สี่ครับ อ่าถ้าเกิดเป็นการวิ่งพันเมตรเนี่ยก็น่าจะเข้าช่วงร้อยเมตรสุดท้ายละ
ประมาณร้อยเมตรสุดท้ายนะครับต้องบอกว่าสับกันแหลกเลยครับ
ยกนี้สับกันแหลกครับ
ถ้าสับกันแล้วแตกนะครับคุณดุยครับปูนจิงโจ้ครับสนับสนุนรางวัลแผลแตกครับให้ผู้ที่ทั้งแตกแล้วก็ผู้ที่ทำแตกนะครับคนละ
ครับ
ห้าพัน บาทนะครับ
อืม
ต้องขอบคุณปูนจิงโจ้ทูอินวันเก่งทั้งก่อเก่งทั้งกาวโคตรดีโคตรคุ้มครับ
ครับโอ้อยากแจกนะแตกหน่อยเถอะช่วยแตกหน่อยเถอะ
อ่างั้นฟันมาครับใครก็ได้ครับช่วยฟันให้แตกสักทีเลยครับ
<laughs> โอ้สปอนเซอร์อยากแจกครับเอาละครับมาดูว่าจะมีแผลแตกเกิดขึ้นหรือเปล่าสำหรับคู่นี้ยกที่สี่ลุยกันต่อครับพลกิจเดินครับแม่เก่งกล้าเองก็ไม่ได้ถอยนะครับยืนใกล้ๆครับเก๋าๆแบบนี้ยืนใกล้ๆกันเลยครับสาดมาสาดคืนโอ้โห
โอ้โห
หลบทันโอ้คอกับขาดนะครับเอาเกี่ยวเกี่ยวเกี่ยวปัดล้มลงไป
อ้าว อ่ารีบลุกขึ้นมาครับเก่งกล้าครับรีบลุกครับใส่กันต่อครับกำลังมันครับเกมกำลังต่อเนื่องถีบขวาไปครับพลกิจ แหมพยายามจะแทงครับพยายามจะสวนด้วยเข่าครับเก่งกล้า เกาะไปล็อกไปตีกรรมการแยกออกมาก่อน
อืม เป็นเกมที่ยังต้องลุ้นกันครับ แม่งคือทันกันแทบทุกอย่างนะครับอาวุธของคู่นี้นี่ฮะได้มาก็โต้คืนครับอ่าทีบครับจังหวะนี้ไม่โดนเอาแข้งนี้ได้ครับเกี่ยวเกี่ยวแล้วปัดปัดไม่ลงครับอ่าแต่เตะได้หนึ่งแข้ง
โอ้โหมาเลยครับแข้งขวาของเก่งกล้าครับเตะแล้วก็ฉากออกเลยครับ ให้พลรัศมีวงแข้งของพลกฤษ ขยับไปครับ อ้าวรวบในครับเก่งกล้ารวบในตี โอ้ต่างคนต่างตีต่างคนต่างแทงเลยครับ
นะขยับครับ พลกิจขยับ ขยับพยายามแทงเอาเตะขาครับ แม่ดูเหมือนว่ามั่นอกมั่นใจทั้งคู่ครับ ในการออกอาวุธแต่ละอย่าง นี่ครับคือวงในนี่วันนี้นี่แทบจะไม่มีให้เห็นเลยนะลูกกระตุกกระชากเพราะว่าคือทันกันนะครับ การที่จะมากระตุกมันก็ยากครับ ต่อวงในอ่ะจังหวะนี้ครับจังหวะนี้ยังไงดียังไงดีอืมติดเชือกครับกรรมการต้องงัดออกมา
พยายามจะบิดนะครับพลกฤษครับแต่ว่าบิดไม่ไป แหมเรียกเสียงเฮนะครับตอนนี้ครับ ทางผู้ชมในสนามแล้วก็ผู้ชมที่อยู่ทางด้านหน้าจอทีวีครับเชื่อว่าน่าจะสนุกตื่นเต้นกันแล้วครับคู่นี้โอ้โหหลบไปได้เฉียดฉิวครับเก่งกล้าเข้ามาตีต่อ บิดมาครับพลกิจ แหมหัวมุดออกไปนอกเชือกครับ
ครับ นี่ฮะหลักเหลี่ยมระดับ เกจิอาจารย์ครับสองคนนี้อ่าช่วงปลายยกหนึ่งนาทีครับยกสี่ครับ เตะซ้ายครับเสียบเข่าคืนครับเก่งกล้า เดี๋ยวดูครับจะเห็นหรือเปล่าครับกระชากมาตีเข่าครับพลกิจครับตีอีกทีนึงอ่ะเก่งกล้าซอยซอยยิกเลยครับสามเข่าโอ้โห
น่าจะดูกันไปปลายเลยครับคู่นี้ต่างคนต่างแรงนะครับต่างคนต่างโดนต่างคนต่างแลกแล้วครับมาแล้วครับแม่ขวาไปก็ขวาคืนครับ ไม่มีใครเพลียงพล้ำครับรอจังหวะรอจังหวะแข้งซ้ายพลกิจไป แม่อย่าเพิ่งเหนื่อยครับอย่าเพิ่งเหนื่อยครับเก่งกล้าอย่าเพิ่งเหนื่อยครับ ขยับเข้าไปหาอีกหลอกล่อ โอ้ยวืดครับลูกนี้
อืมเอาละครับซ้ายได้แต่โดนเกี่ยวไม่ล้มอ่ะแต่ก็เตะได้ครับอ่ะวงในตีเข่ากดลงมาตีครับ เก่งกล้าครับอืมอ่าไปติดอยู่ที่มุมครับ หน้าบ้านของพลกิจ อ่ะช่วงปลายยกครับมีอีกสักชุดไหม มีอีกสักชุดไหมขยับเดินครับพลกิจเตะขวา ติดบังครับ พยายามกระชากมา กระชากไม่ไปเอาซอยเข่าดอกสุดท้ายเป็นของเก่งกล้าครับพักก่อนครับเดี๋ยวกลับมา
โหสุดมันจริงๆครับพลกฤตลูกสวนออโต้อาวันกับเก่งกล้าจิตเมืองนนท์นะครับ แลกกันสะบัดนะครับไปดูไฮไลท์ครับยกที่สี่ที่ผ่านมาหลุดครับโอ้ต่างคนต่างหลุดครับ นี่ครับโอ้โหปล่อยผมนี่ปลิวว่อนเลยครับสำหรับเก่งกล้า ไต่ตัดขาลูกนี้ครับล้มลงไป และวงในครับโอ้โหต้องบอกว่าโชว์กันแบบแซ่บๆนะครับทั้งยกเลยครับ
ครับ จังหวะที่เตะซ้ายของพลกิจครับ แต่ว่าเก่งกล้าเองก็ไม่ยอมเสียเปรียบนะพยายามโต้ตลอดครับ อ่ะยกสุดท้ายแล้วครับสำหรับคู่เอก นำรายการครับ ประจำเสาร์นี้ครับเสาร์สุดท้ายของเดือนกันยายนครับ
ใครจะเข้าวินครับคู่นี้ พลกฤตหรือว่าเก่งกล้าครับ ผู้ชนะมีได้แค่หนึ่งเดียวจะถอนแค้นหรือว่าย้ำแค้นครับ สำหรับพลกฤต ออกสายก่อนเลยครับ
ดูครับ ยกสุดท้ายใครจะเดินครับ เกี่ยวครับเกี่ยวแล้วถวดโต้ขึ้นมาครับ เป็นพลกิจนะครับที่ขยับเดินครับ นี่ฮะวงในนี่พอจับได้ก็ตั้งขาไล่แขนกันเป็นอย่างดีครับ อ่ะดูครับเหมือนกับเหมือนกับต่างฝ่ายต่างมั่นใจครับ พลกิจขยับ เก่งกล้าก็ขยับรอโต้ครับอ่ะแข้งนี้ไม่ชัดเท่าไหร่ นี่ครับจับในก็เนี่ยประมาณนี้ฮะ คือทุกอย่างทันกันหมดครับมันก็เลยทำให้ ไม่ถนัดที่จะออกอาวุธเท่าไหร่ครับ ขยับครับพลกิจขยับต่อ อาเตะไม่ถึง เก่งกล้าก็รอจังหวะ ได้มาหนึ่งแข้งครับพลกิจดูจังหวะนี้ครับ จังหวะนี้เป็นของใคร แหม ดูเหมือนจะ ทันกันซะทุกอย่าง
อ่ะต้องมาดูครับโค้งสุดท้ายครับใครจะออกอาวุธได้มากกว่ากันครับตอนนี้ต่างฝ่ายต่างรอครับโอ้โหต่อยหมัดขวาดีครับพลกิจครับเต็มเต็มหน้า แต่ว่าโดนแล้วยังเฉยๆครับ ขยับไปครับวางแข้งขวายังโดนไปปลายแข้งเลยครับ
ขยับครับอาเตะครับ แหมพลกิจ เตะซ้ายอีกทีหนึ่งครับตีเข่าครับ ตีเข่าครับ เก่งกล้าก็ตีคืนมาพยายามโต้ตลอดครับ อืมคู่นี้ดูแล้วก็ แม่ เหมือนจะ พอใจผลงานครับทางด้านเก่งกล้าครับส่วนพลกิจขยับต่อครับ นี่ครับได้มาแข้งหนึ่งโต้ได้ไหมครับพลกิจติดบัง ติดบังติดบังติดบังติดหมดเลย โอ้โห
<laughs> อ้าวชูมือทั้งคู่ครับ
อ่า
เวลามีเหลือเฟือครับหนึ่งนาทีเศษๆครับแต่แต่ก็เห็นใจเลยครับเพราะว่า ใส่กันมาตั้งแต่ต้นแล้วครับ ออกแรงเยอะๆกัน ออกไปผ่อนลมหายใจกันสักนิดครับกลับมาเอาต่อครับโอ้โหคนละแข้งกันเลยครับ โอ้โห แม่ต่างคนต่างโดนจริงๆครับอีกคนเตะอีกคนคืนอีกคนเตะอีกคนคืนนะครับ
ดูครับคือต้องชื่นชมทั้งคู่เลยนะครับ การมาชกเป็นคู่เอกวันนี้ครับ เพราะว่าออกอาวุธกันตั้งแต่ยกที่หนึ่งครับ จนถึงตอนนี้เนี่ยก็เพิ่งจะมาพักกันเนี่ยแหละครับ โอ้โหเด็กๆอายครับในวัยสามสิบ บวกของทั้งคู่ ต่อยกันขนาดนี้นี่ถือว่าต้องชื่นชมเลยครับ สภาพร่างกายยอดเยี่ยมมากๆ
โอ้โหเตะกินฟรีไปทีนะครับพลกฤษครับ เก่งกล้าก็ยังมั่นใจนะครับยังชูไม้ชูมือครับภาษากายเนี่ยต้องบอกว่าดีเยี่ยมครับ แต่ยังไม่ทราบนะครับว่าคะแนนจะออกจากโอ้ยลูกนี้ครับล้มลงไปครับแต่ว่าด้วยสปิริตครับ ไม่ซ้ำไม่เติมนะครับสุดยอดครับ น้ำใจงามครับ
อ่าแบบนี้ก็ต้องมาลุ้นผลการตัดสินเลยครับเพราะว่าดูเหมือนว่าจะมั่นใจทั้งคู่ครับ นี่ครับทั้งพลกิจแล้วก็เก่งกล้า นี่ครับจังหวะเตะแล้วโต้คืนครับพลกิจ พยายามโต้พยายามเถียงตลอดครับ
นี่ครับโอ้โหเสียบเข่าของพลกฤษครับเข่าขวาไปเต็มๆ นี่ครับโอ้โห เตะไปสี่เม็ดนะครับก็โดนไปพับในบ้างเลยครับ นี่เสียหลักครับแหมกำลังจะเข้าชาร์จ แต่ว่ายังไว้ทันนะครับ เดี๋ยวต้องมาดูครับว่าใครจะได้รับการชูมือนะครับสำหรับคู่เอกวันนี้ครับพลกฤษลูกสวนออโต้อาวันกับเก่งกล้าจิตเมืองนนท์นะครับ และแน่นอนครับในคู่ต่อไปนะครับก็เป็นคู่ชิงชนะเลิศศึกมวยรอบเงินชัยโยนะครับพิกัดหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดปอนด์ ตอนนี้รอการรวมคะแนนสักครู่หนึ่งครับ ถ้าพร้อมแล้วไปพบกับคุณแมทธิวดีนเลยครับ
และคู่หกของเราจบลงเรียบร้อยครับ ชกกันครบทั้ง ห้า ยก เรามาดูคะแนนจากกรรมการกันว่าใครจะเป็นผู้ชนะ After five rounds of Muay Thai action here in bout number six we have a winner. และในคู่นี้กรรมการถึง สาม ท่านให้คะแนน สี่สิบเก้า ต่อ สี่สิบแปด ทั้งหมดให้ผู้ชนะ from the blue corner เก่งกล้า จิตรเมืองนนท์ with the win here in fight number six at Super.